สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ อ่า วันนี้นะคะ ก็มานำเสนอนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ไม้มงคลนะคะ อ่า มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาติดตามรับชมนะคะ ต้นแรกนะคะ ต้นแรกเป็นดอนย่านะคะ ดอนย่า อ่า ไม้ดอกสวยๆนะคะ ดอนย่า ไม้ดอกสวยๆ กระถางสิบนิ้วนะคะ ไซส์กระถางสิบนิ้วใหญ่ๆนะคะ ใหญ่มาก อ่ะ ไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ อ่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือ แฮปปี้เนส นะคะ อ่ะ ก็จะเป็น อ่ะ บางคนก็จะเรียกว่าทองอุไรสีม่วง หรือทองอุไรสีชมพูนะคะ ไซส์กระถางสิบนิ้วนะคะ อ่ะ ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรี ดอกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ไม้แดดสวยๆเลย ต้นนี้นะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่ารักแรกพบนะคะ ไซส์กระถางสิบนิ้ว อ่า ตัวนี้ก็จะให้ดอกสีเขียวนะคะ ท่านผู้ชม สวยมาก ไม้ดอกนะคะ เป็นไม้ทรงพุ่มนะคะ ทรงพุ่มต้นใหญ่สูงได้ อ่า อยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า เมตรนะคะ จะเป็นไม้ทรงพุ่มนะคะ รักแรกพบ ไม้ดอกไม้ประดับให้สีสันสวยงามนะคะ น้องมีหลายสีแต่ว่าวันนี้นำเสนอที่สีเขียวนะคะ อ่ะ ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ ชบานะคะ ชบาดอกใหญ่มาก อ่ะ ตัวนี้สีแดงนะคะ ตัวนี้สีแดงกระถางสิบนิ้วนะคะ อ่ะ ราคา สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ ก็จะมีสีแดง สีส้ม และสีชมพูนะคะ ชมพูเป็นชมพูที่ดอกใหญ่นะคะ อ่า ตัวนี้ก็จะดอกใหญ่ทั้งหมดเลยนะคะ ชอบสีไหนนะคะ สามารถแจ้งได้เลยนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นเข็มนะคะ อ่า ดอกสีแดง เขาก็จะเป็นกระจุกนะคะ แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลย น่ารักนะคะ พอเวลาน้องบานมาก็จะน่ารักมากๆเลย อ่า ไซส์กระถาง สิบ นิ้วนะคะ พุ่มใหญ่มากค่ะ พุ่มใหญ่มากเลย อ่ะ ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นดอกเข็มสีแดงอีกนะคะ อีกตัวหนึ่ง อ่ะ ราคาเดียวกันค่ะ สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ ชอบแบบไหนสามารถแจ้งได้นะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าหงฟู่นะคะ ซึ่งเป็นไม้ที่มาจากประเทศจีนนะคะ แต่ก็สามารถปลูกในไทยได้ อ่า สีที่เป็นสีเข้มๆ อันนั้นคือใบเก่านะคะ แต่ถ้าเป็นสีแดงตัวนี้ก็จะเป็นใบใหม่นะคะ ซึ่งให้ดอกสวยมากนะคะ น้องออกดอกนะคะ อ่า น้องชอบแดดนะคะ เป็นไม้แดดนะคะ ที่ให้ อ่า ทรงพุ่มและสามารถเจริญเติบโตสูงได้นะคะ สามารถตัดตกแต่งได้นะคะ สำหรับหงฟู่ อ่า อยู่ในกระถาง สิบ นิ้วนะคะ อ่า ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ สำหรับหงฟู่ ชอบแดดนะคะ ชอบแดดแต่ไม่ชอบน้ำนะคะ แดด แดด แดดแรงได้เลยนะคะ แดดร้อยได้เลยนะคะ สำหรับแก้วเจ้าจอมนะคะ แก้วเจ้าจอม อ่า ไซส์กระถาง สิบ นิ้วนะคะ ไซส์กระถาง สิบ นิ้ว ตัวนี้น้องก็จะให้ดอกที่สวยมากนะคะ อ่า ดอกก็จะออกเป็นสีฟ้าๆ สวยงามมากเลยนะคะ อ่ะ ตัวนี้ไซส์กระถาง สิบ นิ้วราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ สำหรับแก้วเจ้าจอมนะคะ ต้นต่อมานะคะ ตัวนี้คือแก้วประยงนะคะ สีดอกของน้องนะคะ ก็จะให้โทนสีเหลือง สีสันสวยงามแบบนี้เลยนะคะ สำหรับแก้วประยงนะคะ ฟอร์มแบบนี้นะคะ ฟอร์มกระถาง สิบ นิ้ว อ่ะ ราคา สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ สวยงามมากนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าพุทธทูอินวันนะคะ นี่คือต้นดอกพุธนะคะ ต้นนี้ใบน้องเขาจะกลมนะคะสำหรับพุทธทูอินวัน อ่ะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะสำหรับพุทธทูอินวัน และนี่คือดอกของพุทธทูอินวันนะคะ อ่า เขาก็จะดอกเขาก็จะเรียงวนสวยๆแบบนี้นะคะ ให้ดอกสีขาวนะคะสำหรับพุทธทูอินวันนะคะ นี่คือดอกของพุทธซ้อนนะคะ อ่า พุทธซ้อนใบของน้องก็จะเรียวยาวนะคะ ให้ดอกสีขาวแบบนี้นะคะ น้องอยู่ในกระถางสิบนิ้วนะคะ ทรงพุ่มใหญ่มาก อ่ะ ต้นนี้ก็อยู่ที่ราคา สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ อ่า ไม้มงคลนะคะ สาลิกาลิ้นทอง สาลิกาตัวเมียนะคะ สาลิกาโบราณนะคะ ตัวนี้ก็จะใบใหญ่นะคะ ด้านหลังของน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับสาลิกาโบราณสาลิกาตัวเมียนะคะ ตัวนี้เขาก็จะใบใหญ่นะคะ สาลิกาลิ้นทองก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ เป็นไม้มงคล อ่า กระถางใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ไซส์กระถางสิบนิ้วนะคะ อ่า เหมาะมากนะคะสำหรับร้านค้าร้านขายนะคะสำหรับสาลิกาลิ้นทองนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ พุ่มใหญ่ๆกันไปเลยนะคะ ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากๆเลย สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ สาลิกาลิ้นทอง สาลิกาตัวเมียนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือนีออนนะคะ น้องเป็นไม้ทรงพุ่มนะคะ เป็นไม้แดดเลยนะคะ อ่ะ ดอกของน้องนะคะ ก็จะให้ดอกเป็นดอกสีม่วงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นไม้แดดร้อยนะคะ อยู่ในกระถางสิบนิ้ว ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ ฟอร์มพุ่มสวยมากๆค่ะ ไม้ประดับสวยๆนะคะ สำหรับสนแผงนะคะ สวยงามมากเลย สนแผงสวยๆ ไม้แดดค่ะ อ่ะ ไซส์กระถางสิบนิ้วนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ สนอีกหนึ่งชนิดนะคะ ตัวนี้เป็นสนทรายเงิน สวยๆเลย ราคาเดียวกันค่ะ สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ ไซส์กระถางสิบนิ้วนะคะ สวยงามมาก ค่ะ และยังมีสนชนิดอื่นๆอีกนะคะ เป็นพุ่มเตี้ยน่ารักสีสันสดใสนะคะ ราคาเดียวกันนะคะ สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ ชอบสนแบบไหนนะคะ ก็สามารถแคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลย สามร้อยห้าสิบ ค่ะ สนแคระนะคะ ราคาเดียวกันนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ คือสนญี่ปุ่นนะคะ หรือสนสีชมพู สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สามารถปลูกในไทยค่ะ ชอบแดดนะคะ ให้ดอกเป็นสีชมพู ต้นต่อมาค่ะ ต้นนี้นะคะ คือสาวสันทรายด่างนะคะ ซึ่งเป็นไม้แดดนะคะ ที่มาจากนิวกินีฟิลิปปินส์นะคะ เป็นไม้ไม่ผลัดใบให้ทรงพุ่มสูง สามถึงห้า เมตรนะคะ ออกดอกปีละครั้งนะคะ ในช่วงฤดูหนาว ดอกจะเป็นช่อดอกรวมกันนะคะ ให้ดอกสีขาว ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อยู่ในกระถาง สิบ นิ้ว ต้นต่อมาค่ะ สำหรับไม้ดอกไม้ประดับนะคะ นี่คือเยอร์บิล่านะคะ สีขาว ชอบสีไหนนะคะ แคปส่งให้นุชทางไลน์ได้นะคะ เอ็น ยู ที สองสี่ศูนย์แปดสองห้า ค่ะ อ่า หนึ่งต้นนะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรี ถ้ารับแพ็คคู่ สองต้นนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีนะคะ สีเหลืองค่ะ ชอบต้นไหนสามารถแคปส่งให้ได้เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่ง ชนิดนะคะ ที่สีสันสดใสและสวยงามมากนะคะ สำหรับเยอร์บิล่านะคะ สีเขียวเหลือง สีส้มนะคะ สีขาว ต้นละ สองร้อยห้าสิบ สองต้น สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ ต้นต่อมานะคะ นี่คือเข็มอินเดียนะคะ ก็เป็นไม้ดอกไม้ประดับอีกหนึ่งชนิดที่สวยงามมากนะคะ ราคาต้นละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีนะคะ ชอบสีไหนแคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลยนะคะ มาต่อที่อโกนิมานะคะ อโกนิมาสวยๆเลยอ่ะต้นแรกนะคะ ต้นแรกคือสมบัติเศรษฐีนะคะ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ สำหรับสมบัติเศรษฐีนะคะ สวยงามมาก ต่อไปจะเป็นสิบกะลัดนะคะ สิบกะลัด สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรี กระดูกสวยมากนะคะ สำหรับสิบกะลัดค่ะ อัญมณีแดงนะคะ ตัวนี้น้องมีชื่อว่าอัญมณีแดง อ่ะ ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ อัญมณีสองสีนะคะ อัญมณีสองสี ตัวนี้ก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ อัญมณีสองสี หยกเงินล้าน หยกเงินล้าน สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ สำหรับหยกเงินล้านนะคะ กวักมหามงคลนะคะ กวักมหามงคล สองร้อยยี่สิบ ส่งฟรีค่ะ สองร้อยยี่สิบ ส่งฟรีค่ะ กวักมหามงคลนะคะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยเงินทอง สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ สวยมากเลยนะคะ หลักทรัพย์ หลักทรัพย์สวยๆค่ะ สวยมาก อ่ะ ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ หลักทรัพย์ สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ อัญมณีขาว อัญมณีขาว สองร้อย ส่งฟรีค่ะ อัญมณีขาว สองร้อย ส่งฟรี อำนาจเจริญนะคะ อำนาจเจริญ อำนาจเจริญ สองร้อย ส่งฟรีค่ะ อำนาจเจริญ สองร้อย ส่งฟรีค่ะ คู่บัลลังก์นะคะ คู่บัลลังก์ สองร้อยยี่สิบ ส่งฟรีค่ะ คู่บัลลังก์ สองร้อยยี่สิบ ส่งฟรีนะคะ บารมีเศรษฐีนะคะ บารมีเศรษฐี สองร้อย ส่งฟรีค่ะ บารมีเศรษฐีนะคะ สองร้อย ส่งฟรี แสงจันทรานะคะ แสงจันทรา กลางคืนน้องก็จะให้ความสว่างนะคะ อ่ะ ตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรี สำหรับแสงจันทรานะคะ หยกกาญจนา สวยๆนะคะ หยกกาญจนา สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ สตาร์ไบรท์นะคะ สตาร์ไบรท์ สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ